สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนวาดโดราเอมอนกัน เริ่มจากตรงนี้นะคะเริ่มจากส่วนหัว ทุกคนจะเห็นนะว่า โดราเอมอนนะ มันจะมีเสียงรบกวนด้วยที่มันร้องเพลง นี่ค่ะก็จะเสร็จแล้ว ทีนี้ก็วาดจากตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เป็นปอกของโดราเอมอนนะ ที่แล้วก็มีลูกตาด้วย แล้วก็วาดลูกตาไปด้วยมันอยู่ติดกัน อย่างนี้นะคะมันอาจจะวาดไม่สวยก็ได้นะ เพราะว่าวาดไม่ค่อยเหมือน ตรงนี้ก็เป็นตาแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็แบบนี้จุ๊บ จุ๊บ จมูกโดราเอมอน แล้วก็ปาก แล้วก็จุ๊บแล้วก็จุ๊บนะ นี่ก็คือแบบนี้นะคะ นี่คือโดราเอมอนของเรา ทุกคนจะไม่เห็นนะ เราผิดที่นะคะมันเป็นโดราเอมอนมันไม่ชัดอะดูดิ มันไม่ชัดเดี๋ยวซูมให้ ซูมก็เลย ต้องถ่ายโดราเอมอน เห็นโดราเอมอนใช่ไหมคะ เราก็วาดนะคะ วาดใช่ไหมโดราเอมอน นี่คือโดราเอมอน
We are better.
ก็ ซูมออกมา ว้าวโดราเอมอนเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนี้เราก็วาดเลยค่ะ จับกระดาษไว้นิดนึงนะ แล้วก็วาดเป็นตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็วาดเลยที่เหลือก็วาด นี่เป็นโดเรมอน เอ๊ะโดเรมอนเป็นแบบนี้นะ อ๋ออย่างนี้ นะคะ เราจะวาดมือแบบไหนก็ได้แต่สำหรับเราจะวาดแบบนี้ ใช่ไหมคะว่ามันเป็นมือ ทีนี้นะคะเราก็ต้องวาดแบบ นี้นะคะ มือมันเฉียงออกมาหน่อย อาจจะวาดไม่เหมือนแล้วคนจะคอมเมนต์ด่าใช่ไหมคะแต่อย่าด่านะว่าเราวาดไม่เหมือนจริงๆเด็กไม่ชอบแค่สวยๆนะ ดูสวยๆนะ แล้วก็ทำแบบนี้ พี่ชอบโดเรมอนนะครับไม่สวยก็แล้วแต่ ตรงนี้ไม่มีเท้า แล้วเราก็ค่อยๆทำแบบนี้ นะคะ นี่สวยเลย ในของขวัญวันเกิดมีสวยมาก นี่ค่ะ เสียงจะมีเสียงรบกวนของเสียงพี่นะคะ โอเคแล้วก็ทำแบบนี้ตึ๊บจะโดเรมอนแล้วก็จะถามว่าหนูทำไปไหนก็จะวาดให้ค่ะ แต่ขอเติมหน่อย ทาดาเสร็จแล้วนะคะ ของเรานั่นเองให้ดูซูมนะคะ ซูมไง นี่นะคะ คือโดราเอมอนของเราใช่ไหมคะของโดราเอมอน ไม่สวยเอียงเลยดูดิโคตรเอียงเลย เราก็จะปรับปรุงโดราเอมอนให้นะคะ นี่อยู่กับมิจังนะ มิจังที่เป็นของโดราเอมอนนะคะ เติมหน่อย ก็จะว่าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วก็จะมีจดหมาย ตรงนี้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่ค่ะ แล้วก็รูปหัวใจ แล้วก็ตู้ไปรษณีย์นะคะ นี่คือตู้ไปรษณีย์ไปรษณีย์ นี่คือตู้ไปรษณีย์ ที่ว่าไว้โดเรมอนนั้นหยอดจดหมายรักลงไปนะคะ ที่จะให้มิจังแต่เราว่าไปสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ ตู้ไปรษณีย์จะไม่เหมือนเลย ตาดาเสร็จแล้วนะคะก็จะมาของเรา น้องโดเรมอน ส่งจดหมายนะคะน่าจะเขียนตรงว่าสุขสันต์วันเกิดแม่ แต่ไม่เขียนโอเค
ชลบุรี
โดราเอมอนสิ
ชลบุรี
ปิดเทม
อะไรพี่ไม่ได้แก้ไม่รู้ด้วยนะว่าใครทำอะไร
จะสูงหน่อยนะ
ชลบุรีตื่นตื่นตื่นชลบุรีตื่นตื่นตื่น
เพลงกวนตีนนะคะ บ๊ายบาย นะคะ
เป่ง